สวัสดีค่ะ SP Family พรพร วันนี้มากับเซฟตี้เอก อยู่ที่ร้านเจนจิลากุ้งเต้น อ่างเก็บน้ำดอกกราย จังหวัดระยองนะคะ นี่มาเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ อันนี้เดินทางเข้ามาที่ร้าน เป็นร้านที่มีลานกว้างจอดรถได้เยอะมากๆค่ะ นี่จอดรถเสร็จแล้วก็ลงมาเก็บภาพกันเลย ตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่โมงกว่าๆค่ะ เกือบๆจะห้าโมงเย็น ก็บรรยากาศก็ได้ประมาณนี้ นี่ มีที่นั่งเยอะมากๆค่ะ จะจัดเลี้ยงหรือว่าจะมาเป็นครอบครัวก็ได้เลย มีทั้งเป็นเรือนหลังใหญ่แล้วก็เป็นเรือนนั่งแบบเล็กๆ อันนี้ก็เป็นหลังใหญ่นะคะ เป็นงานเลี้ยง ก็มากันหลายคนก็เลยต้องนั่งเรือนตรงหลังใหญ่ค่ะ นี่บรรยากาศรอบๆ ตรงนี้ก็จะมีเวทีให้แสดงด้วยค่ะ กรณีที่มีงานเลี้ยงนะคะ นี่มาชมอีกมุมหนึ่งของร้านค่ะ นี่ที่บอกว่ามาเป็นครอบครัวก็อบอุ่นดีมีเป็นหลังเล็กๆให้ อันนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำดอกกรายค่ะ ก็สามารถมาเที่ยวมาทานอาหารหรือว่ามีบางจุดก็สามารถที่จะกางเต็นท์ค้างคืนได้ค่ะ ส่วนมากก็ที่เห็นเขาก็จะมาเป็นแบบตกปลากันค่ะ นี่ดูในร้านอีกมุมหนึ่งนะคะ เก็บภาพจากมุมข้างนอก ระหว่างรออาหารก็เก็บภาพตัวเองกันนิดนึง เจนจิลากุ้งเต้น อ่างเก็บน้ำดอกกรายค่ะ จังหวัดระยอง นี่ค่ะ อันนี้ผัดฉ่าทะเลรวมค่ะ นี่ก็แยกกุ้งมาหนึ่งตัว อันนี้ต้มยำปลาคัง นี่ก็ยำค่ะ ยำรวมทะเล นี่ตักมาดูกันชัดๆ เป็นถั่วพลูนะคะ มีปูอัด แล้วก็มีกุ้ง เป็นคนชอบกินกุ้ง ก็ตักกุ้งมา อันนี้เป็นผัดผักรวมค่ะ แล้วก็มีปีกไก่ทอด ปลาทับทิมทอดน้ำปลาค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาทับทิมลุยสวน ก็อาหารก็ประมาณนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ SP Family พรพรด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ